ส่วนของนักวิชาการพาณิชย์
แน่นอนครับ วิชารักวิชาโปรด ตำแหน่งแรกตำแหน่งโปรดของเรานะครับ
นะครับก็สิ่งที่มาพูดก็คือสิ่งที่เราก็จะติวด้วย
แน่นอนครับผม ไม่พลาดไม่ได้ครับตำแหน่งนี้ครับอาจารย์ครับ
ในส่วนของนักวิชาการพาณิชย์เนี่ย
ครับอาจารย์ครับ
หลักๆเนี่ย
อืม
ก็อยู่ในกระทรวงพาณิชย์แหละ
แน่นอน
ตำแหน่งหลักของกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเราจะเรียกว่านักวิชาการพาณิชย์
ใช่ครับ
ซึ่งจะเป็นในส่วนของกรมการค้าภายในกรมพัฒนาธุรกิจการค้าคุณสมบัติ
ครับผม
รับปริญญาตรีทุกสาขา
ครับผม
นะครับทุกสาขาต้องผ่านภาคกกพซึ่งผ่านในวันสอบ
สัมภาษณ์
สัมภาษณ์
ครับ
นะครับวันกว่าจะสอบสัมภาษณ์ถ้าเราดูไทม์ไลน์วันเวลาสมัครสอบเนี่ยเจ็ดถึงยี่สิบเก้าตุลาคมประกาศวันสอบวันที่สิบสองพย
ครับผม ครับ
เอ่อก็น่าจะสอบช่วงช่วงปลายเดือนพฤศจิกา
ปลายพฤศจิ
นะครับอันนี้ก็
คิดว่า
อันนี้ก็ค่อนข้างจะชัดแหละเพราะมันประกาศวันสอบวันที่สิบสอง
อืม ครับ
กว่าจะสอบก็น่าจะเป็นปลายเดือน
ปลายเดือนเป็นปกติของกระทรวงนี้จะสองอาทิตย์กว่าๆ
นะครับ นะ
ครับ
ดังนั้นคนที่รอผลสอบในส่วนของภาคกกพถามว่าน่าจะทันไหม
อืม
ก็กว่าจะประกาศผลสอบอีกก็ปาก็ไปเดือนธันวากว่าจะสัมภาษณ์ก็นู่นแหละไม่รู้ว่าก่อนปีใหม่หรือหลังปีใหม่
อืม
นะครับ
ครับ
ก็ทันอยู่ดี
ทันอยู่ดีแหละ
นะครับก็แต่ประเด็นสำคัญก็คือต้องสอบให้ผ่าน
ครับ
จะสอบชนกับสตงไหมไม่ชนแน่นอน
คิดว่าไม่ชนหรอกครับ
นะครับ
นะ
ดูต่อครับลักษณะปฏิบัติงานของนักวิชาการพาณิชย์
ครับอาจารย์
คือหลายคนอ่านตรงนี้ผมก็เชื่อว่า หลักสูตรในการสอบ
ครับ
หลักสูตรในการสอบเนี่ยถ้าเราไปดูเนี่ยโอเขียนไว้น้อยนิดนะครับความรู้เกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ของกรมการค้าภายใน
อืม อือฮึ
ระเบียบข้าราชการพลเรือน
อืม
ประมวลจริยธรรมข้าราชการพลเรือนความรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจการค้า
ครับ ครับผม
ก็ดูไม่เยอะมากนะครับ
<laughs> ครับ
แต่ตรงเนี้ยถามว่า สิ่งที่เราอ่านเราจะเอาตรงไหนมาอ่าน
อืม
มันมีวิชาอะไรที่มันซ่อนเร้นอยู่ไหม
เยอะมากนะครับ
โดยเฉพาะคำว่าอำนาจหน้าที่ของกรมการค้าภายใน
อืม
ก็มาดูในส่วนของลักษณะปฏิบัติงานครับ
ครับผม
ในส่วนของนักวิชาการพาณิชย์ที่อยู่ในกรมการค้าภายในเนี่ย
ครับ
ก็เกี่ยวการตรวจสอบจดทะเบียนพิจารณาออกใบอนุญาตใบรับรองหนังสือรับรองเกี่ยวกับธุรกิจการค้าภายใน
อืม
ตรวจสอบรับรองความถูกต้องของการดำเนินงานทางธุรกิจของผู้ประกอบการ
ครับผม
เพื่อให้ผู้ประกอบการหรือบุคคลทั่วไปเนี่ยและเพื่อประโยชน์ในการส่งเสริมการค้าภายในให้เกิดความเป็นธรรม
อือฮึ
นะ ของกระทรวงพาณิชย์นี่มีทั้งกรมการค้าภายในและกรมการค้าต่างประเทศนะครับสองศึกษารวบรวมเบื้องต้นเกี่ยวกับสถานการณ์
ต่างประเทศครับ
เศรษฐกิจการค้าการตลาดนโยบายมาตรการข้อตกลงทางการค้าภายในประเทศ
อืม อืม
ข้อมูลอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับ
ครับ
เพื่อใช้ประกอบ การกำหนดนโยบายมาตรการกฎระเบียบ
อืม
ข้อตกลงทางการค้า
ครับ
การเจรจาการค้ากรมส่งเสริมการส่งออก
อืม
เพื่อปกป้องผลประโยชน์และแก้ไขปัญหาอุปสรรคทางการค้าเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ในงานพาณิชย์ต่างๆตรวจสอบต้นทุนกระบวนการผลิตสินค้าติดตามสอดส่องพฤติกรรมทางการค้า
อืม ครับ
ตรวจสอบและกำกับการดำเนินธุรกิจตามกฎหมายในความรับผิดชอบของส่วนราชการ
อือฮึ
เพื่อประโยชน์ในการพิทักษ์สิทธิประโยชน์ผู้บริโภคและการรักษาความเป็นธรรมทางการค้า สี่ ดำเนินกิจการส่งเสริมพัฒนาการตลาดรวมทั้งอำนวยความสะดวกเพิ่มศักยภาพในการประกอบธุรกิจขยายโอกาสในการแข่งขันทางการค้าวิเคราะห์รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับการพัฒนาระบบและวิธีการปฏิบัติราชการของส่วนราชการให้เป็นไปตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี
ครับ อืม ครับผม
อันนี้หลักๆในแนวทางปฏิบัติ
ครับ
นะครับจริงๆมันมีในส่วนของงานวางแผนงานประสานงานอยู่ด้วยแต่หลักๆมันจะอยู่ตรงนี้ในด้านการปฏิบัติการ
อยู่ด้วย ครับผม
อ่านไปอ่านมาก็อาจจะงงๆอาจารย์หนึ่งช่วยขยายความสักหน่อยว่าตกลงไอ้นักวิชาการพาณิชย์ของกรมการค้าภายในเนี่ย
ครับ
ทำอะไร
ครับ ขอบคุณอาจารย์ทัศน์นะครับ ขอบคุณสำหรับคำถามครับ ในส่วนของนักวิชาการพาณิชย์ของกรมกรมการค้าภายในนะครับ เนื่องจากว่า <coughs> เราแบ่ง section เป็นสองส่วนก็คือในส่วนของกรมการค้าภายในกับกรมการค้าต่างประเทศใช่ไหมครับ ในส่วนของด้านกรมการค้าภายในจะมี main หลักอยู่ประมาณ สี่ห้า อย่าง ว่าจะเป็นในเรื่องของหนึ่งดูเรื่องของสิทธิการคุ้มครองผู้บริโภคก็คือในเรื่องของราคาสินค้าและบริการนะครับไม่ให้สินค้าและบริการนั้นนะมีราคาเพิ่มเพิ่มขึ้นนะครับหรือว่าต่ำจนผู้ประกอบการและความเสียได้รับความเสียเสียหาย หรือสินค้าบางประเภทที่เป็นสินค้าที่เป็นสินค้าอุปโภคบริโภคสำคัญนะครับก็จะมีในเรื่องของการควบคุมราคาสินค้า หรือสินค้าการเกษตรบางอย่างมันก็จะมีเรื่องของการประกันราคาสินค้า เช่นประกันเรื่องของข้าวเรื่องของข้าวยางพาลงพาราอะไรเงี้ยอ่ะมันสำปะหลังไข่เคยอ่ะสมมติว่า
ไข่ หมู
อ่ะหมูขึ้นราคาสมมติอ่ะหรือว่าผักผลไม้ขึ้นราคาช่วงนี้น้ำทงน้ำท่วมอ่ะมันจะมีนโยบายมีมาตรการอย่างไรในการที่จะควบคุมนะครับกลไกของราคานั่นคือส่วนหนึ่งกับส่วนที่สองเรียกว่าคาเทลครับก็คือเรื่องอะไรครับในเรื่องของการป้องกันในเรื่องของอำนาจเหนือตลาดก็คือว่ามันจะมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องเช่นเรื่องของกฎหมายป้องกันในเรื่องกฎหมายส่งเสริมทางการค้านะครับเพื่อที่จะให้การค้าเนี่ยเป็นการค้าโดยเสรีนะครับปลาใหญ่ไม่กินปลาเล็กมากจนเกินไปนะครับอำนาจเหนือตลาดเป็นยังไงนะครับก็จะพูดในส่วนนี้นะครับนอกจากนั้นนะครับกรมการค้าภายในก็จะมีที่ในการวิเคราะห์สภาพเศรษฐกิจ นะครับของประเทศที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของ จี ดี พี จี ดี พี ด้วยเหมือนด้วยเหมือนกันนะครับเอ่อ เป็นอย่างนี้ครับส่วนงานที่เกี่ยวข้อง กับตรงเนี้ยถ้าเป็นต่างจังหวัดน่ะมันจะมีพาณิชย์จังสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสังกัดสสปเนี่ยเขาจะดูแลเอาไว้แทนนะครับเป็นเรื่องของการค้าในในจังหวัดใช่ไหมครับแต่ว่าตัวมอนิเตอร์งานจริงๆนะครับก็จะอยู่ที่กรมการค้าภายใน นอกจากนั้นนะครับกรมการค้าภายในก็ยังมีในส่วนของในเรื่องของการส่งเสริมและการบริหารตลาดเห็นไหมครับธงฟ้าราคาประหยัดอย่างเงี้ยอ่ะหรือการส่งเสริมอ่า ตลาดยุคใหม่เช่นตลาดออนไลน์นะครับหรือว่าการส่งเสริมภาคการตลาดการค้าการลงทุนการส่งเสริมความรู้ให้กับพี่น้องประชาชนในเรื่องของการช่องทางในการทำมาหากินนะครับรวมถึงในเรื่องของมาตรการในเรื่องของการมาตรชั่งตวงวัดอ่าเช่นในเรื่องของปั๊มน้ำมงน้ำมันนะครับมาตรวัดต่างๆนะครับดูแลเรื่องของเอ่อเครื่องอุปเครื่องกลไกต่างๆของโรงงโรงงานอ่ะนะครับกรมการค้าภายในก็ดูแลด้วยเหมือนเหมือนกันนอกเหนือจากกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับนนอกจากนั้นนะครับก็จะเป็นในเรื่องของอ่าการวางแผนยุทธศาสตร์ในเรื่องของการส่งเสริมการค้าการลงทุนนะครับภายในประเทศซึ่งหมายความรวมถึงในเรื่องของการนำเข้าสินค้าต่างประเทศเข้ามาในประเทศรวมถึงในเรื่องของ ทิศทางเรื่องการกำหนดนโยบายการการเงิน นะครับซึ่งดูแลโดยแบงก์ชาติ บี โอ ที ใช่ไหมครับอ่ะเราก็จะมีการวิเคราะห์ข้อมูลทางเศรษฐกิจในแต่ละช่วงเดือนช่วงไตรมาสนะครับดัชนีราคาผู้บริโภคต่างๆนะครับก็จะเป็นเรื่องอำนาจของกรมการค้าภายในเวลาเขาเขาทำงานก็จะดีลกับกรมต่างๆในกระทรวงพาณิชย์เนื่องจากว่ามันต้องดูเรื่องระบบเศรษฐกิจในภาพรวมของประเทศทั้งหมด นะครับอาจารย์ครับถามว่าทำงานสนุกไหมก็ทำงาน สนุกนะครับได้ใช้ความรู้ความสามารถในการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆการประสานงานการใช้ทั้งเครื่องมือทางเทคโนโลยีและความรู้ทางการบริหารเศรษฐศาสตร์นะครับกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับในการปฏิบัติงานครับอาจารย์ครับก็จะมีความหลากหลายครับ
แล้วไอ้พวกเงินดิจิมงนิจิจินเมลนี่เกี่ยวไหมหนึ่งหมื่นบาทเนี่ย
เออหลักๆก็จะเป็นเมนอะไรก็คือต้องแบบว่าสำนักก็คือสายการคลังสามารถบริหารหนี้ต้องโยนให้กระทรวงการคลังไปก่อนนะครับผมอ่านะ
เหรอแล้วก็ไม่ถามเลยกรมการค้าภายในเนี่ย
เอาก็ไม่ปกติมันก็จะมีความการถามแบบเชื่อมโยงกันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ
จะออกข้อสอบไหมเงินดิจิมอลเนี่ย
เอ่อมันอาจจะออกเรื่องของความรู้ทั่วๆไปได้แต่มันอย่างเช่นตัวอย่างของข้อสอบเก่าในรอบก่อนๆใช่ไหมครับเวลาออกข้อสอบเรื่องของกระทรวงพาณิชย์ก็จะไปออกข้อสอบเชื่อมโยงกับกระทรวงการคลังเช่นในเรื่องของ มาตรการทางภาษีกำแพงภาษีอะไรอย่างนี้ด้วยอาจารย์ครับอืมครับ
อืม ก็เป็นความรู้เกี่ยวด้านเศรษฐกิจเนี่ยมันจะเกี่ยวโยงกันอยู่แล้วแหละในเรื่องของเศรษฐกิจมหภาคเศรษฐกิจในส่วนของประประเภทจุลภาค
แน่นอนครับ ใช่ครับ อ่า
อ่าจะรวมไปถึงพวกเศรษฐกิจฐานลงฐานรากเนี่ย
จุลภาคมหภาค อืมหมดเลย
นะครับเพราะมันเป็นชื่อก็บอกว่ากรมการค้าภายในแสดงว่าเน้นการค้าขายภายในประเทศไม่เน้นส่งออกใช่ไหม
อืม อืมแต่ว่าดูเรื่องนำเข้าด้วย
ค่าเงินบาท แข็งตัว นะครับ ค่าเงินบาทแข็งตัวนายกตอบว่าไงนะอาจารย์หนึ่ง
โอ้ยอย่าเลยเดี๋ยวไปไม่มีประเด็นอาจารย์ครับเราผ่านไปเดี๋ยวเราจะเรียนกันอย่างมีความสุขทุกคนครับ
อ๋อ
ค่าเงินบาทอ่อนค่าแข็งค่าไปยังไงส่งออกนำเข้า
มีผลไหมอ่ะเกี่ยวข้องไหมเนี่ยต้องรู้ไหม
รู้หมดเลยครับเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นต้องรู้ทั้งเศรษฐศาสตร์จุลภาคและมหภาคเรารู้เรารู้หมดเลยอัตราค่าเงินหมดเราเรียนหมดอาจารย์ครับ
เราต้องรู้ใช่ไหม อ๋อ
จี ดี พีจี
อืม
ดี พี ดีหมดเลยคำนวณคำนวณสอนหมดทุกอย่างนะครับ
เวลาไปสัมภาษณ์อะไรจะได้ตอบถูกใช่ไหมอ่าโอเคครับ
ถูกต้องแน่นอนครับอาจารย์
มันเราจะก็ก็ต้องมีความรู้
แน่นอนครับ
นะครับในเรื่องของค่าเงินบาทนะครับว่ามันมีประโยชน์ยังไงสุขขอข้อดีข้อเสียยังไงนี่ก็เป็นเรื่องเศรษฐกิจ
อืมอ่อนแข็งเป็นยังไง เงินฟงเงินเฟ้อหมดเลยครับนโยบายอัตราดอกเบี้ยนโยบายแล้วก็เกี่ยวหมดเลย
เศรษฐศาสตร์เบื้องต้น มีคนบอกว่าได้รู้ได้บรรจุนักวิชาการพาณิชย์นะครับ
อ๋อสวัสดีครับคุณน้องครับจำได้ดีเลยคุณน้องลูกศิษย์ที่รักนะครับ
นะ เมื่อกี้อาจารย์หนึ่งพูดถึงสปพาณิชย์ก็คือสำนักงานปลัดกระทรวงพาณิชย์
ครับ อืม
ซึ่งโดยหลักเนี่ยนักวิชาการพาณิชย์อย่างที่คุณพรวิภาพูดเนี่ย
อืม
ไอเนี้ยเขาจะรับบทบาทในส่วนของไม่ว่าจะเป็นกรมทรัพย์สินทางปัญญากรมพัฒนาธุรกิจการค้ากรมการค้าภายใน
อืม อืม
รวมไปถึงความรู้เกี่ยวกับพวก ต่างประเทศด้วย
การค้าหน่อย
เข้าไปอยู่ในส่วนของนักวิชาการพาณิชย์
พาณิชย์จังหวัด
จังหวัดดังนั้นในส่วนของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเอง
อืม
กรมการค้าภายในกรมการค้าต่างประเทศ
อืม
รวมไปถึงในส่วนของพวกกรมทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยมันจะไม่อยู่ในส่วนของ
อืม
ส่วนภูมิภาคของกรมอ่ะ
ใช่เพราะว่ามัน
เพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลมอบอำนาจไปให้
พาณิชย์จังหวัด
พาณิชย์จังหวัด
ตอนตั้งปีห้าเจ็ดนะครับตอนนั้น
ซึ่งสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงพาณิชย์
ใช่ครับ
เพราะนั้น คำถามต่อไปก็คือว่าสำนักงานปลัดกระทรวงพาณิชย์เองเนี่ย
อืม
ก็กำลังจะเปิดอยู่เหมือนกัน
อืมไม่นานนี้นะเร็วๆนี้แล้วกัน
อ่า ในส่วนขององค์ความรู้ของสำนักงานปลัดกระทรวงพาณิชย์เนี่ยก็ค่อนข้างจะต้องใช้ความรู้หลายๆกรมเข้ามารวมนะครับและความรู้หนึ่ง
อืม อืม พื้นฐาน
ของกรมการค้าภายใน
ก็ต้องใช้เพราะว่าก็สอบมันหนึ่งในสี่นะครับ
อ่าการวัดตาชงตาช่างต้องไปเดินสำรวจเพราะลูกศิษย์หลายๆคนก็ต้องไปเดินตลาด
อืม เครื่องยงเครื่องเย็นรู้หมดแหละ
อ่าไปดูราคาไข่ไปดูราคาแก๊สไปดูในส่วนของตาช่างต่างๆที่มีการ
อืม
ขี้โกงกันไหมอ่าพวกนี้
อ่า ว่ารู้หมด
ก็จะอยู่ในส่วนของการตรวจสอบและก็
นะ ครับผม
เป็นความรู้เกี่ยวกับกรมการค้าภายใน
ภายในด้วยนะครับกรรมการแข่งขันการค้าก็ออกเนาะ
นะครับ อ่า
อืม
ในส่วนของจากเราดูในส่วนของ แนวลักษณะปฏิบัติงาน
ครับ
แล้วมาดูในส่วนของหลักสูตรการสอบ
อืม
ซึ่งมันก็จะมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องสำหรับกรมนี้ในการปฏิบัติเนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
เยอะมากพูดเลยครับ อืมนะ
อ่าใบนิดๆก็เรื่องช่างตวงวัดนี่แหละชัดเจน
อ่านะครับเอาไว้ไม่เยอะมันมีประมาณแปดตัวนะครับแปดตัวกับอีกประมาณสิบกว่า
อ่า
regulation แต่เราพูดแบบว่าโอเคค่าๆช่างตวงวัดสินค้าบริการเมนกฎหมายหลักๆอะไรเงี้ยครับพอนะครับผมกฎหมายอนุญาตเออโอเคประมาณนั้น
อืม อ่าเพราะเนื้อหา
อืม
ที่เราจะใช้สอบเนี่ย
อ่า
แต่แน่นอนแหละในส่วนของถ้าเราไม่อยากจะมาเสียเงินเสียทองก็ไปดูหน้าเว็บ
อ่า
นะครับก็
อืมมีนิดหน่อย
สามารถบอกได้
บ้างอืม
ในส่วนของภารกิจของกรมการค้าภายในและกฎหมายที่เกี่ยวข้องอันนั้นแหละออกข้อสอบนะครับอาจารย์ทัศน์รู้ได้ไงอาจารย์หนึ่งรู้ได้ไงก็เพราะที่ผ่านมาเนี่ยในส่วนของผลงานความสำเร็จนี่เฉพาะกรมการค้าภายในแล้วเราเอาเฉพาะรอบแรกมาพูด
อืม อืม เอา อืม
ก็ได้อันดับที่สองของประเทศ
อืม
ได้ลำดับที่สี่ได้ลำดับที่ห้า
น้องสเปนนะครับสองสี่ห้าใช่คือตอนนั้นอ่ะรอบแรกเรียกหกหกคนเราได้เราได้สามคนสองแล้วก็สี่แล้วก็ห้า
นะ ครับ
ใช่
ซึ่งเปิดก็ไม่เยอะครั้งนี้ก็เปิดแค่สิบเอ็ดอัตรา
ใช่ครับ
อ่าลูกศิษย์ก็ได้รอบแรกสอง สี่ ห้านะครับแต่สำหรับในส่วนของตำแหน่งนักวิชาการพาณิชย์เองเนี่ยลูกศิษย์โดยปกติเนี่ย
อืม อันนี้คือของสปใช่ไหมครับ
นี่เราก็ไป
มากมายไก่กองนะครับผม
อ่าอันนี้ก็เป็นต่างกรรมต่างวาระ
เออ
นะครับต่างกรรมต่างวาระ
แต่ก็ต้องไปสนามบินน้ำตลอดเวลานะครับผม
อ่านี่คือหน้าป้ายกระทรวงนี่เราก็ไปถ่ายรูปกันนะครับ
อืม
ก็ มีผลงานความสำเร็จที่จะมาพูดให้พวกเราได้เห็นภาพมากขึ้นสำหรับในส่วนของตำแหน่งนี้
อืม ครับผม
อาจารย์หนึ่ง
ครับ
งานหนักไหม
งานหนักไหมล่ะครับผมมองว่า กลางๆนะแต่โอเคแหละมันจะต้องมีการมอนิเตอร์ข้อมูลอยู่ตลอดเวลาต้องมีการวิเคราะห์ข้อมูลอยู่แทบทุกวันแหละเนาะมันมันมันแล้วแต่ว่าน้องๆเนี่ยนะครับสังกัดกองไหนจะอยู่กองกฎหมายกองยุทธศาสตร์กองจัดระบบราคานะครับกองเรื่องสินค้าเกษตรนะครับกองตวงวัดก็สุดแล้วแต่นะครับก็จะมีภาระงานที่แตกต่างกันออกไปเช่นบางบางคนก็จะดูแลเรื่องของ การประกันราคาสินค้าเกษตรบางคนดูเรื่องของตลาดบางคนเรื่องของการส่งเสริมนนโยบายการลงทุนในประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็สุดแล้วแต่ว่าเราอยู่กองไหนมากกว่าอาจารย์ครับ
เงินเดือน หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทถึงเงินถึง
ครับ
หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
ครับ
นอกจากนี้ยังมีเงินอย่างอื่นอีกไหมอาจารย์หนึ่ง
คือเมนหลักๆของข้าราชการกสังกัดกพก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับ
พอไหมเนี่ย
พอครับ
อ่าเพียงพอ
เพียงพอเพียงพอ
งานเพิ่มมาอีกนิดนิดหน่อยหน่อยแล้ว
นิดนึงอ่าแล้วก็ต้องยอมรับนะครับว่ากระทรวงพาณิชย์ แทบทุกกรมเนาะก็จะ เป็นหน่วยงานและเป็นกรมที่ค่อนข้างจะ มีความรู้ความสามารถสูงนะครับคนที่เข้าไปได้ก็อ่านะครับก็เป็นหน่วยงานที่ที่ที่ดีสังคมดีอ่ะนะ
ได้ทำงานริมแม่น้ำเนี่ยก็โอเคแล้วมีความสุขอยู่ส่วนกลางเนี่ยสนามบินน้ำ
อ่าแล้วก็ความรู้อ่าต้องอยู่ส่วนกลางครับกระทรวงกรมกรมการค้าต้องอยู่ส่วนกลางอย่างเดียวนะครับอยู่ในกระทรวงนะครับอืม
อืม ก็มาถึงตรงนี้ก็ได้พูดให้สรุปเนื้องานให้พวกเราเห็น
ครับ
ความน่าสนใจก็คือหนึ่งรับปริญญาตรีทุกสาขา
ครับ
คำถามต่อไปอาจารย์หนึ่งรับสิบเอ็ดอัตราบรรจุที่ส่วนกลางและโอกาสจะเรียกได้เยอะแค่ไหนอาจารย์หนึ่ง
คือประมาณอย่างนี้นะครับเนื่องจากมาจากว่าจากถ้าจากข้อมูลจากสถิตินะครับ มีการเปิดสอบรอบล่าสุดเมื่อตอนปีหกสองใช่ไหมครับที่น้องก็ได้ที่สองที่สี่ที่ห้าอาจารย์ครับ
อืม
ตอนนั้นอ่ะมันจะมีสอบผ่านข้อเขียนอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบหกนะครับไม่ผิดนะครับแล้วก็รู้สึกว่าจะเรียกประมาณสักห้าสิบ ประมาณเนี้ยนะครับรวมๆนะครับประมาณสักห้าสิบแต่ว่าหลังจากนั้นเองเนี่ยหลังจากปีหกสองมาหมดบัญชีปีหกสี่ถูกไหมครับหกสองปีหกสี่ตอนปีหกห้า
อืม
หกหกเนี่ยไม่ได้เปิดสอบ แต่ว่ากรมการค้าภายในเลือกที่จะขอใช้บัญชีตำแหน่งนักวิชาการพาณิชย์จากกรมพัฒนาธุรกิจการค้า อย่างรอบปีหกหกอะครับ ปีหก กันยาปีที่แล้วอะนะครับ ขอใช้บัญชีกรมธุรกิจการค้า ยี่สิบ อัต ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด อัตรา นะครับ ตอนปีหกห้าก็ขอใช้บัญชีประมาณ ยี่สิบ กว่าเหมือนกัน เนาะ นอกจากนั้นนะครับ ปกติถ้าเป็นข้อสังเกตเนาะ กรมเนี้ยจะขอใช้บัญชีจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากับกรมการค้าต่างประเทศมาโดยตลอด นะครับ ในช่วงระยะเวลาตั้งแต่ตั้งแต่ปี หกสิบ ยัน หกสิบเจ็ด มีการสอบเปิดสอบอยู่ครั้งเดียว ถามว่าในระยะเวลา สอง ปีงบโดยปกตินะครับ กรมเนี้ยก็จะมีประมาณสัก เจ็ดแปดสิบ อัตราแหละ
อืม
ปลอดภัยนะครับ ประมาณ เจ็ดแปดสิบ อ่า อ่า อัตราเนาะ ส่วนว่าอาจจะมีการขอใช้บัญชีระหว่างกรมกันหรือไม่นะครับมันแล้วแต่นโยบาย
อืม
คือเรามีธรรมเนียมกันเหมือนอาจจะมีธรรมเนียมกันว่า โอเค อาจจะขอใช้บัญชีจากสปพาณิชย์บ้าง นะครับ อ่า ขอใช้จาก ดี บี ดี บ้าง กรมการค้าต่างประเทศบ้าง คือสลับกันกันใช้ได้นะครับ แต่ว่า ถ้าเป็นกรมเจรจาการค้าเนี่ยนะครับ โดยปกติเขาจะไม่ขอใช้ บัญชีจากกรมอื่น แต่ว่าไอ้สอง สองสามกรมเนี้ยนะครับ ก็จะใช้บัญชีสลับกันไปสลับกันมาได้ ประมาณนี้ครับ
อาจารย์หนึ่งกำลังจะสื่อว่า ปีหกสองเนี่ยผ่านเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบหกแล้วเรียกไปเนี่ย
ห้าหกสิบไม่เกินนี้รู้สึกนะครับอาจารย์
เรียกไปประมาณหกห้าสิบคน
ห้าสิบหกสิบคนไม่เกินนี้
มันปีหกสองก็จะหมดประมาณปีหกสี่
อ่า
หลังจากนั้นก็ทิ้งช่วงในการเปิดรับสมัครสอบมาในปีหกห้า
อืมครับ
หกหกจนมาถึงหกเจ็ดตรงเนี้ย
ใช่ครับใช่ครับ
ถามว่าตรงเนี้ยในอัตราทดแทนมีการเกษียณหรือลาออกไปเนี่ยในอัตราว่างเนี่ยเอามาจากไหน
อืม
ก็มีการดึงจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าบ้างกรมการค้าต่างประเทศบ้างเราเนี้ยก็อาจจะมีการเรียกเสริม
อืม อืม ครับ ใช่ครับ
ก็น่าจะขึ้นอยู่กับในช่วงระยะเวลาในปีนั้นๆว่ามีการเกษียณเยอะเกษียณน้อย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับซึ่งช่วงปัจจุบันเนี่ยเรากำลัง เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ
อืม
สมบูรณ์แล้วแหละนะครับซึ่งแต่ละทุกกระทรวงทุกกรมเนี่ยค่อนข้างจะเกษียณกันเยอะ
ครับ อืม
ซึ่งหน่วยงานผมเองก็เกษียณเยอะอยู่เหมือนกัน
ครับ
นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้เอง สิ่งที่พวกเรา จะสามารถที่จะมั่นใจได้เนี่ยก็ไม่ควรจะอยู่ห้าสิบนะอาจารย์หนึ่ง
อืม ห้าหกสิบ
เพราะมันอยู่ส่วนกลางอะนะ
อยู่ส่วนกลางอย่างเดียวจังอืม
อ่าแต่สิ่งที่เราจะได้กำไรต่อ
อืม
ก็คือนอกจากจะ บรรจุส่วนกลางในส่วนของกรมการค้าภายในเนี่ย
เอาส่วนนี้ไป
ซึ่ง องค์ความรู้เกี่ยวกับในส่วนของ ทางด้านเศรษฐกิจตรงเนี้ย
ครับเอาไปใช้
หลักการต่างๆเนี่ย
อืม
ถ้ามีการเปิดสอบตำแหน่งนักวิชาการพาณิชย์ของ
ของสป
ของสำนักงานปลัดกระทรวง
ซึ่งก็จะเปิดเร็วๆนี้นะครับ
ก็นำมาความรู้เหล่านี้มาใช้ได้
เอามาใช้ได้
น่าจะหนึ่งในสี่
ประมาณ หนึ่งในสิบวันยี่สิบห้าข้อจากหนึ่งร้อยข้อ
อ่าหนึ่งร้อยข้อตรงนี้ความรู้เหล่านี้เราก็เอาไปใช้ในส่วนตรงนั้นได้ด้วย
ประมาณ ยี่สิบห้ายี่สิบหกข้อ
นะครับ
จากสถิตินะครับเป็นแบบนี้ตลอด
อ่า ก็ ไม่ขาดทุนแหละ
ไม่ขาดทุน
นะ ในส่วนตรงนี้เองครับจากผลงานความสำเร็จที่เกิดขึ้นของนักวิชาการพาณิชย์ที่เราติวกันมาไม่ว่าจะเป็นในส่วนสำนักงานปลัดกระทรวงพาณิชย์กรมการค้าภายในกรมพัฒนาธุรกิจการค้า
อืม ธุรกิจการค้านะครับ
เราก็มีความมั่นใจที่จะเปิดติวในตำแหน่งนี้
ครับ
ซึ่งราคาก็ไม่สูงมากถ้าเทียบกับผลงานความสำเร็จของสถาบันและความตั้งใจ ศิษย์ใหม่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทศิษย์เก่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทสมาชิก พี เอ็ม นี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ครับผม
ซึ่งจะมีการเริ่มติวกันในวันเสาร์ที่ ห้า ตุลาคมเป็นต้นไปติวก่อนที่จะประกาศรับสมัครสอบ
ใช่ครับ เราจะรีวิวข้อสอบเก่าก่อนนะครับ
อ่า ก็สามารถสมัครได้ทาง ไลน์ ไอ ดี ที่ขึ้นหน้าจอหรือที่
อืม
เป็น คิว อาร์ Code ตรงนี้ก็สแกนได้
ครับผม
นะครับ การติวเนี่ย เราก็จะมีการติวในส่วนออนไลน์
ออนไลน์
นะครับเป็นการติวออนไลน์แบบสดๆแล้วก็มีอาจจะมีบางเรื่องที่เป็นฟรีวิดีโอบ้าง
อืม บางวิชา วิดีโอคลิป
แต่ยังไงก็จะมีติวสดให้ทุกวิชาอยู่แล้ว
ติวโซนวิชาอยู่แล้วครับ ใช่ครับ
ดูย้อนหลังได้ไม่ทันดูย้อนหลังได้
ดูย้อนหลังจนถึงวันจนถึงวันขึ้นประกาศขึ้นขึ้นบัญชีนะครับผม
ไกลติวหลายคนก็อยากเห็นความสำเร็จว่าแต่ละครั้งเนี่ยไกลติวก็คนเนี้ยครับยืนดำอยู่เนี่ย
แรงมากก็มาเกิดมาดำอาจารย์ทำยังไงได้อาจารย์
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยหลักๆก็เนี่ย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 นี่ก็คืออาจารย์หนึ่ง จะเป็นคนติวหลักๆในเรื่องของความรู้ในในส่วนของความรู้เกี่ยวกับกรมการค้าภายในความรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจเพราะอาจารย์หนึ่งเนี่ย มีความรู้ความสามารถติวสตงตอนนี้ปัจจุบันก็ติวนักจัดการงานทั่วไปสตง
อืม
นักทรัพย์ก็มีนักทรัพย์ก็ติวนักวิเคราะห์ก็ติว
อืม อืม
นะครับความรู้อยู่ในหัวแกหมดแล้ว
แต่ความเป็นตัวตนที่สุดคือกรมก็ก็ต้องยอมนวพาณิชย์ชอบที่สุด ยืนหนึ่ง
เพราะนั้น ความรู้เยอะมันก็ลดลดน้อยถอยลงไปกับเส้นผม
หัวล้านเหมือนกันหัวล้านหมดเลยครับทุกคนครับผม
นะนี่ครับอาจารย์หนึ่งก็จะเป็นคนติวหลักในส่วนของเนื้อหาตรงนี้นะครับ
อืมนะครับ
สำหรับอาจารย์ทัศน์จะติวบ้างไหมถ้าโดยดูเนื้อหาวิชาก็จะอาจจะมีหัวข้อที่สองกับหัวข้อที่สาม
หัวข้อที่สามใช่ไหมครับอืม
ซึ่งความมันออกข้อสอบก็ถือว่าไม่ถึงครึ่งหรอกนะครับประมาณสักยี่สิบข้อได้ไหมไม่รู้
สิบสามสิบสามสิบสองสิบสามข้อได้จ้ะ
นะครับเพราะหลักๆมันก็จะเป็นความรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจการค้าและความรู้เกี่ยวกับพวกกฎหมาย
หัวข้อที่หนึ่งอะนะครับ ประมาณ
กรมการค้า
ประมาณเจ็ดสิบข้อแบบลับ
อ่ะ เพราะฉะนั้น ก็มั่นใจได้
ครับ
จากผลงานความสำเร็จของสถาบัน
อืม
สนใจก็สมัครติวกันได้ครับในส่วนของนักวิชาการพาณิชย์กรมการค้า
ครับผม
ภายใน
มีอะไรสอบถามสอบถามได้นะครับอยู่ส่วนกลางแล้วขอย้ำนะครับส่วนกลางเดี๋ยวดราม่านะครับอยู่ส่วนกลางสนามบินน้ำนะครับผมอยู่รอๆสวยๆกันตรงนั้นนะครับ
อ่า อาจารย์อาจารย์หนึ่งต้องพูดให้เคลียร์พูดให้ชัด
ครับ
เดี๋ยวหาว่าขายตองปลอมนะ
ครับ บรรจุส่วนกลางอยู่ในกรมนะครับอยู่ในกรมและกระทรวงไฮโซนะครับเราต้องยอมรับก่อนนะครับว่ากระทรวงพาณิชย์เป็นหน่วยงานที่รวมคนมีความรู้ความสามารถเนี่ย เอาไว้เยอะมากอันนี้ต้องพูดพูดพูดกันตรงๆก่อนไม่แอบแอนะครับอ่า วิธีการในการคัดคนเขาก็จะมีวิธีการของเขาแหละนะครับเนาะแต่ว่าเชื่อว่าทุกคนเนี่ยนะครับสามารถไปถึงจุดนั้นได้เนาะรับทุกวุฒิไม่ต้องกลัวมาไม่ต้องกลัวครับเขาเลยเห็นแล้วว่าทุกศาสตร์ที่เราเรียนมาเนี่ยมันสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับเรื่องของการส่งเสริมนะครับการค้าภายในประเทศได้ทั้งสิ้นแหละนะครับผม
อ่า อ่า ก็โอเคจบไปในส่วนของนักวิชาการ
พาณิชย์ครับอาจารย์ครับ
พาณิชย์นะครับ